ใบ้เพิ่มเจ้าหญิงจิ้งจอกพันหน้าถูกนอกใจจอฟ้องกิ๊กเพราะสามีไม่มีเงินจากกรณีที่เพจ Facebook เจ๊มอย หนึ่งร้อยแปด วี หนึ่ง นั้นครับได้ออกมาเล่านิทานเจ้าหญิงจิ้งจอกพันหน้าถูกผัวนอกใจในวัยสี่สิบโดยระบุว่ากูอยากเล่านิทานเจ้าหญิงจิ้งจอกพันหน้าว่าการโดนผัวนอกใจในวัยสี่สิบกว่าคือจะฟ้องหย่าผัวก็ไม่มีตังค์งั้นก็ฟ้องกิ๊กเลยละกันจะได้จบๆต่อมานะครับเจ๊มอย หนึ่งร้อยแปด วี หนึ่ง นั้นก็ได้ออกมาโพสต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าฝากปลอบใจเจ้าหญิงจิ้งจอกพันหน้าตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาแห่งยุค Gen X จำไว้นะแม่การที่ผู้ชายทิ้งเราไปเอาคนใหม่ไม่ใช่ว่าอีกคนนั้นมันมีดีกว่าสวยกว่าหรือเลิศกว่าแต่มันแค่ใหม่กว่าเพราะคนที่สวยจริงเขาต้องมีผัวเป็นของตัวเองไม่ใช่ขอเศษบุญจากคนอื่นผู้หญิงดีๆจะไม่คิดแย่งชิงผู้ชายดีๆจะไม่คิดนอกใจที่สำคัญอย่าลดคุณค่าตัวเองเพียงเพื่อรักษาผู้ชายที่เห็นแก่ตัวคนคนหนึ่งไว้ชีวิตมีทางเลือกเสมอเราไม่จำเป็นต้องอยู่อย่างอดทนเสียใจได้แต่อย่านานนะแม่ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปยุคนี้เรื่องการนอกใจมันดันกลายเป็นเรื่องปกติของคนที่เห็นแก่ตัวแต่แม่จำไว้ผัวที่ดีคือผัวใหม่เชิดแฮชแท็กอีพิมพ์ผู้ไร้ผัวแต่สารแหน่สอนคนอื่นขณะที่ทางเพจอีป้าข้างบ้านนะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแชร์ข่าวดังกล่าวต่อพร้อมกับบอกใบ้ถึงตัวกิ๊กว่าลำบากอีป้ากับสัมภเวสีอีกแล้วกิ๊กบ้านรวยรู้แค่นี้ละกันไม่เล่าแฮชแท็กอีป้าข้างบ้านจากนั้นก็ยังได้เปิดเผยอีกว่าฝ่ายกิ๊กนอกจากบ้านรวยแล้วยังเป็นคนโปรไฟล์ดีทำให้เจ้าหญิงตัดสินใจยื่นฟ้องหนึ่งร้อยล้านบาทส่วนทางสามีของเจ้าหญิงจิ้งจอกพันหน้าเป็นไฮโซพันล้านต่างเมืองทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าซึ่งคบหากันมาสิบกว่าปีและจดทะเบียนกันเมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมาแต่เพิ่งจับได้ว่าฝ่ายชายนั้นมีคนอื่นส่วนที่บอกว่าสามีเป็นไฮโซพันล้านแต่ทำไมไม่มีเงินนั่นอาจเป็นเพราะทรัพย์สิน